อุ้ย อุ้ย ไม่โดน อุ้ย กัดไม่โดนครับ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ย กัดไม่โดน ลอยตามมาถึงเรือเลยอะ โอ้โห กัดไม่โดน โอ้ยดื้อ ไกลๆเลย โอ้ยจะพันอีก อุ้ยยังอยู่ยังอยู่โอ้ ยังอยู่ยังอยู่ พันไปไหนเนี่ย ยังอยู่ยังอยู่ วัดหลุด นะหูใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ยเบ็ดพัด <laughs> ตรงไหน โห วัดไม่โดนเมื่อกี้ ออกมา ออกมา เต็มแข้ง เป็ด king frog เรียบร้อย อย่าเข้าต่อ เข้าต่อมีตัวครับ ไซส์ดีไซส์ดี ตามมากัดเลยเฮ้ย ตามมากัดเลย อาปากหน่อย โอ้โหเหนื่อยเลย มีตัวมีตัว อ้าปากหน่อย โอ้โห เต็มแก้มเลยครับ โอ้โหไซส์ดีมาก โอ้โห สวยงาม นี่ฮะ king frog บัตเบ็ด king frog ครับโอ้โหเต็ม สวยงามมาก ไซส์ดีแล้ว โอ้ย เนี่ยมันกัดตรงนั้นแหละ หลายทีแล้ว นี่ครับทีเด็ดเลยตัวนี้ ไซส์น่าจะ3 โลครับ มัดดีป่ะเลยนะ มันมีจิบอยู่นะค่อยๆ ฮะ